ตำบักหุ่งพี่น้องจ้าตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยผักผักกาดดอกลวกพี่น้องจ๋าแล้วก็จะมี นี่แหละพี่น้องผักเกษตรเก็บเอานำบ้านนี่แหละพี่น้องจ๋า สลัดพี่น้องมีสลัดน้ำน้อยหนึ่งมาจ้ะ มากินนำกัน ตำบักหุ่งนี่ของมัก สุขุสุคนล่ะนี่ว่านี่ อืม แซ่บครับ อืม อืม อืมคือฮ้อนแท้พี่น้อง นับมื้อแฮ่งนับฮ้อนแล้วเด้บัดเนี่ย ปีนี้ฮอดบ่หนาวซ้ำ พี่น้องว่าบ่ หนาวมื้อเดียวซ้ำนะสองมื้อนี่ล่ะ อืม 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 เต็มปากเต็มคำ แซ่บคัก ไผกินได้ดีเด้พี่น้องจ๋าผักอันนี้มันเป็นยาผักเกษตรเนี่ย บ้านแพทเอิ้นผักกระถิน อืม อืม สุดจัด เผ็ดก็เผ็ด <coughs> เส้นมะฮุ่งกรอบดีว่ะพี่น้องอืม สุดแซ่บเลย จำน้ำตำหุ่งข้าวนึ่งมาฮ้อนๆ อืม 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 กินแต่ตำบักหุ่งแหละพี่น้องของมักเนาะ พี่น้องว่าบ่ แนวหากินง่ายพร้อมตำบักหุ่ง แบบบ้านๆเฮาจั่งซี้ อืม ได้ใจดีพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ตำน้อยบ่เป็นตั่วต้องแบบตำให้มันได้ยวมน่ะพี่น้อง อื้อ ยวมเอาคักคักโลด อืม ของมักแพทเดะนี่พี่น้องจ๋าตำบักหุ่ง ตำมื้อใดก็แซ่บยามนั้น อื้อ อืม แมงวันจักมาแต่ไสตัวหนึ่ง สองตัวสามตัว นำมาหากันบัดนี้ โห กินแบบสะใจยังว่าตำบักหุ่งมื้อใดนะพี่น้อง ม่วนเอาม่วนเอาโลด แซ่บคัก ส้มตำ พี่น้องก็สิว่าอย่าฟีดอย่าฟีดจั่งซี้เนาะ อืมน้อง แซ่บแรง หือ ส้มตำยังวะ มื้อตำมื้อใดบ่มีว่ามื้อบ่แซ่บ แซ่บตลอดพี่น้องจ๋า เอาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แพทแหน่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า